นู่นน่ะ ขึ้นโซฟานู่นน่ะ มา ลงมา ไปไหนละ ลงมา ไม่มีละ ที่นอนหมอนนู่น ลงมา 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 มานี่ มานี่ ป๊าด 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 กระโดดขึ้นบนนู่นเลย ไหนไอ้ตัวเล็กนั่น มา ไอ้ยา ไอ้ยา ดื้อ ไอ้ดื้อ ดื้อ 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 ไอ้ดื้อมา มานี่ ไอ้โชคลาภ มานี่ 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 ป๊าด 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 พี่น้องเหย มุดไปมุดมา มุดไปมุดมา บ่มีละ บนนั่นบ่มีละ บนโซฟาข้าเจ้า ลงมา นู่นน่ะ นู่นน่ะ มุดเข้าไปใต้นู่นน่ะ มีละ บ่มีละ <laughs> ไหนอยู่ไหน เละตุ้มเป๊ะ กะเละตุ้มเป๊ะ ลงมา ลงมา มีไหนอะ โอ้ย มา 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 ลงมา ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้เลย อ่ะ มานี่ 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 โอ้โห ออกหน้าต่าง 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 ออกหน้าต่างไปได้เด้อ